ท่านผู้ชมครับ
ก็ซื้อแล้ว
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ น้องปัดกับน้องปื้ม
มันจะตี ไปจะเอาไปได้ไหลออกมา
หลังจากดูก็อดซิลล่าแล้วเป็นยังไงฮะน้องปื้มเป็นไงบ้างสนุกไหม
นั่งเดินจะทิ้งก็ไม่ต่อ
แล้วปัดเป็นไงบ้าง เหรอ
มันคน
เป็นไงบ้าง
แต่มันจะต่อยไม่ได้
โอ้โห
แต่มันจะไว้จะต่อยจะเอาออกก็ต่อสู้แบบนี้เลย
โอ้โหแล้วปัดเป็นไงบ้างฮะคองเป็นไงบ้างคองใส่แขนเหล็กใช่ไหม
โอ้โห ใช่
ทำไมถึงใส่แขนเหล็กเพราะว่าอะไรฮะ
โดนแผล
โดนแผลอะไรในน้ำแข็งกัดใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงใส่แขนเหล็กแล้วปื้มเป็นไงทำไมก็อดซิลล่าถึงได้มีพลังเยอะ เพราะอะไร
เพราะว่ามันไปดู
ดูดอะไรฮะ
ดู เศษ
ดูดไอ้นิวเคลียร์เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ใช่ไหม
ใช่
ที่ประเทศอะไร ดูที่ เมืองอะไรครับที่ฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ ฝรั่งเศสนะฮะแล้วปื้มแล้วทำไมเนี่ย เป็นไงบ้างอ่ะ
ตอน
เดี๋ยวล้มนะล้มนะ ล้มนะ ล้มนะ เอา ไป โอเค เอาละก็อดซิลล่ากับคองนะฮะ โอ้โหเอา โอ้โห เอา ไปเล่นต่อกันที่บ้านดีกว่าปะ โอ้ โห
ก็ยังสวยเลย กระโดดสะดุด
ไป
Sorry ass DJ.